สวัสดีครับทุกท่านผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับและพอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่า จะได้มาเล่าเรื่องสู่กันฟังนะครับสมัยที่ผมบวชเป็นพระป่า แล้วไปจำพรรษาอยู่ในป่าเขาสูง จังหวัดเลย มีเรื่องราวที่น่าเล่าสู่กันฟังมากมายนะครับก็ลองฟังในอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง ก็ลองฟังดูครับว่าการเล่าเรื่องให้ท่านฟังในเวอร์ชั่นของผมนี้จะเป็นยังไง ถ้าท่านชอบใจอย่าลืมกดหัวใจกด thank you ติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมาก ทีนี้นะครับจากการที่ ผมอยู่เฉยๆ หมอผีเขมรบุกเข้ามานี้ ทำให้ชื่อเสียงผมไปไกลพอสมควรละ โดยเฉพาะในหมู่บ้านนี้นะครับก็จะมีคนที่เป็น ผีเข้าเขาเรียกนะครับแท้จริงแล้วเนี่ยนะครับต่างจังหวัดนี้ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนนะครับ คนส่วนมากนะครับในหมู่บ้านนะเขาเสพยาบ้ากันนะครับ เพราะว่า 1มันราคาถูก เม็ดละ20 บาทนะครับ แล้วก็หาง่ายมากเลย ทุกบ้านสามารถหายาบ้าได้ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเขาไม่เสพยาบ้านะครับกลางค่ำกลางคืนเขาไปกรีดยางเนี่ยเขาจะไปไม่ได้ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะครับ แล้วมันต้องเดินชันอยู่บนเขาบนความมืดแมลงและสัตว์ต่างๆก็เยอะก็เลยเสพยาบ้ากันเป็นประจำนะครับ ทุกๆคนจะพูดว่าตัวเองไม่ได้ติดยานะครับแต่อาการมันจะบอกนะครับว่าติดยาเนี่ย ละมากน้อยแค่ไหน มากๆก็หลอน หลอกลวงตัวเองว่ามีสิ่งต่างๆที่เขาหลอนกันส่วนใหญ่ก็คือจะหลอนว่าจะมีคนมาทำร้ายเขา เขาเลยต้องชิงทำร้ายก่อน มันจะเป็นอย่างนั้นซะส่วนมากนะครับหลอนที่เหลือนะก็จะเป็นหลอนประเภท แว่วไปเอง ได้ยินไปเองเห็นไปเองแล้วก็หลับทีก็หลับเป็นวันๆอย่างนี้นะครับแข็งแรงขึ้นมาทีก็กรีดยาง2 วัน 3 วันไม่ยอมเลิก พอเลิกปั๊บก็หลับเป็นวันๆเลย นะครับ นี่คือ เหตุการณ์ของชาวบ้านเขา ทีนี้ในหมู่บ้านที่ผมได้ไปอยู่2หมู่บ้านเนี่ย มีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อเสี่ยเสียงนะครับแกเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันเจ้าของโรงสีแล้วก็ เป็นเจ้าของเสาสัญญาณ ที่ บริษัททรูกับบริษัท AIS มาเช่านะครับ ก็เป็นคนรวยคนหนึ่ง ในหมู่บ้านนี้นะครับ เสี่ยเสียงนี่ ขณะนั้นนะครับท่านอายุไม่มากแล้วครับ40กว่าเอง ท่านก็มี ลูก2คนนะครับชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ลูกชายนี้ก็อายุ20เศษนะครับ ลูกสาวยังไม่20นะครับ ทีนี้ ไอ้เจ้าลูกชายเนี่ยมันติดยาบ้ามันเสพยาบ้าแล้วมันก็หลอน แล้วก็เนื่องจากว่าตัวเองเป็นเศรษฐี จึงไม่ได้ไปกรีดยาง จ้างเขาไปกรีดยางนะครับ วิธีการจ้างกรีดยางของชาวบ้านเขานะครับก็คือว่าสวนนี้ป่านี้เป็นต้นยางของผมผมลงทุนปลูกคุณกรีดแล้วคุณก็ไปตักยางมาแล้วไปช่วยกันขายแล้วก็แบ่งกัน เมื่อก่อนก็จะแบ่งกัน40 60เจ้าของสวนได้60เดี๋ยวนี้ต้อง50 50นะครับ ถึงจะมีคนกรีดยาง เจ้าลูกชายคนนี้เขาก็ไม่ได้ไปกรีดยางนะครับเขาก็เสพยาบ้าแล้วก็เดินทั้งคืนดูคนนู้นคนนี้พูดคนเดียว ที่สำคัญคือเขาเข้าทำร้ายแม่เขานะครับในบ้าน บ่อยมาก ทำร้ายแม้กระทั่งพ่อเขาก็จะสู้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแม่จะเป็นคนโดนตบตีนะครับครึ่งกระชาก อันนี้ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะครับผมไม่ได้เห็นด้วยตา เสร็จแล้ว วันหนึ่งเสี่ยเสียงก็ทนไม่ได้นะครับก็เอาลูกซองยิงซะเลยโป้งกลางตัวเลย ตาย ตายเสร็จ ชาวบ้านก็มาเป็นพยานกัน ก็ไปเรียกตำรวจมาดูกัน แล้วก็ไป คุยกันยังไงก็ไม่รู้ก็สรุปว่า ลูกชายเสพยาบ้ามาทำร้ายแม่พ่อยิงป้องกันตัวลูกก็ตายไปจบไปหนึ่งเรื่องนะครับ ทีนี้เจ้าลูกชายคนนี้เขาก็มีเพื่อนฝูงอยู่เยอะ เพื่อนคนหนึ่งของเขานะครับเป็นลูกชายของตาสม ตาสมนี่ก็เป็นโยมที่ขึ้นมาวัดบ่อยนะครับตาสมนี่ก็ได้ลูกชายคนนี้ ตัวใหญ่ สูงใหญ่มากนะครับ วันหนึ่ง ผมนั่งสมาธิอยู่ที่หน้ากุฏินะครับแต่เป็นกุฏิชั้นล่างเพราะว่า ยังไม่ได้กลับจากบิณฑบาตฉันอะไรแล้วยังไม่ได้ขึ้นกุฏินะครับอย่างที่บอกให้ฟังว่ากุฏิบนเขามันสูงชันมากเหนื่อย ผมก็เลยมีกุฏิคล้ายๆกุฏิรับรองกุฏิที่พระไหนไหนก็มาพักได้นะก็ใช้กุฏินั้นนะครับ นั่งสมาธิอยู่ ตาสมเขาก็ บิดมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเลย มอเตอร์ไซค์เขาแตกต่างจากชาวบ้านคือว่า มันแทบจะไม่มีรูปร่างมอเตอร์ไซค์แล้ว แล้วก็เสียงมันแหลมมากนะครับ ก็บิดมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้ากุฏิแล้วก็ขึ้นมากราบผมแล้วก็บอกว่าลูกชายเขาให้พามา ผมก็ไม่รู้จักสักประเดี๋ยวเดียว ก็มีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งมา ก็ลูกชายตาสมมา ตัวเบล่งเท่ง ผมว่าผมสูง180นี่ก็ ตัวใหญ่แล้วนะ เจอลูกชายเขานี่ เขาก็สูงน้อยกว่าผมแหละ แต่ตัวใหญ่มาก เขาก็ขึ้นมาถึงก็มากราบผมนะครับ แล้วตาสมก็ถอยหลังออกไปให้ลูกชายมานั่งต่อหน้ากับผมนะครับ เขาก็บอกว่า ตาสมก็บอกว่าลูกชายมีเรื่องปรึกษา ถอยออกไปห่างๆ ผมก็แปลกใจทำไมต้องถอยด้วย ก็มารู้ทีหลังทั้งสิ้นนะครับว่า พ่อแม่พี่น้องของแต่ละบ้านนะเขารู้ว่าลูกของตัวเองนะติดยาอาการจะเป็นอย่างไร นะครับ ถ้าเกิดอาการขึ้นมาเมื่อไหร่อย่าได้อยู่ใกล้ นะครับ เขา จะหลอนว่าเราทำร้ายหรืออะไรได้ อันตรายมันมี แม้จะเป็นลูกแท้ๆก็ให้อยู่ระยะห่างๆหน่อย แล้วก็เตรียมอาวุธไว้ด้วย นะครับ แต่เขาไม่บอกผมอะ ผมก็นั่งฟังดูว่ายังไง ลูกชายตาสมก็บอกว่า หลวงพ่อเอาออกไปที ผมก็ถามเอาอะไรออกไป เอาออกไปทีมันอยู่ในผมเนี่ยหลวงพ่อเอาออกไปเลย เอาไปเลยไปทิ้งที่ไหนก็ได้ ผมบอกว่าเอาอะไรไม่เข้าใจ ตาสมก็เลยช่วยอธิบายเพิ่มนะครับบอกว่าลูกชายบอกว่าผีเข้า เพราะว่า ขนาดคนยืนคุยกันตั้งกิโลหนึ่งอ่ะเขายังได้ยินเลย ผมก็แปลกใจก็เลยลองถามบอกว่าเนี่ย ที่หน้าวัดนะกับ ที่กุฏินั่งอยู่เนี่ยคนคุยกันตรงนั้นเราได้ยินเหรอเขาบอกได้ยินเลย ได้ยินชัดๆเหมือนกับเนี่ยคุยกับหลวงพ่ออยู่ตรงนี้แหละ โอ้โห แล้วได้ยินเขาคุยอะไรกันเหรอเขานินทากัน แล้ว จริงๆแล้วเนี่ย ลูกชายเขา ไม่ได้โกรธพ่อนะโกรธแม่นะ เอ๊ะผมก็แปลกใจมันเกี่ยวอะไรกับลูกชายเขาคือใคร แล้วทำไมต้องโกรธพ่อโกรธแม่คือใคร แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า เด็กคนที่ตายไปอายุ20กว่าเนี่ยลูกเสียเสียงเนี่ยที่เสียเสียงยิงตายเนี่ย เป็นเพื่อนกับเขาสนิทกันมากแล้วก็มาหาเขา มาหาลูกตาสมคนนี้แหละ ชื่ออะไรผมก็ไม่ได้จำอีก มาหาลูกตาสมคนนี้แล้วก็มาบอกลูกตาสมบอกว่าให้ไปบอก ที่บ้านเขานะหมายถึงบ้านของคนที่ตายไปเนี่ยว่าเขาไม่ได้โกรธพ่อนะ เขาไม่ได้โกรธ น้องสาวด้วยนะแต่เขาโกรธแม่ ทำไมถึงโกรธแม่เพราะว่าแม่ไม่ยอมให้เขาเข้าบ้าน มันเข้าบ้านตอนไหนเหรอตอนนี้ แม่เขาจะเข้าบ้านแม่ไม่ให้เข้า เขาโกรธแม่เรื่องนี้อยากให้ ไปบอกพ่อบอกแม่บอกน้องเขาให้รู้ว่าเขาไม่ได้โกรธนะแค่นี้แหละ ผมก็ว่าแล้วเราได้ยินยังไงโอ้เขายืนคุยอยู่กับเพื่อน หมายถึงว่าผีตัวเนี้ย คนที่ตายไปแล้วเนี่ย ยืนคุยกับเพื่อนที่ยังเป็นอยู่ ที่เสาไฟฟ้า แล้วตัวลูกตาสมคนนี้ได้ยินการคุยทั้งสิ้นก็เลยมาบอกแล้วเขาก็เลยบอกผมว่าลูกตาสมบอกว่าเนี่ยเพราะไอ้ผีที่มันอยู่ในตัวเนี่ยมันเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาทำให้เขาเนี่ยได้ยิน บางครั้งก็เห็น ไม่ชอบใจเลยให้หลวงพ่อหยิบออกไปเลยหยิบออกไปเลยจับไปทิ้งเลย ไอ้เราไม่ใช่หมอผี เราไม่รู้จะทำยังไงผมตอนนั้นนึกไม่ออกได้แต่ปลอบใจเขาแล้วก็เอาทางพระเข้าสอนนะบอกว่าอย่างนี้นะ วันหยุดวันธรรมดาเวลาว่างนะช่วงเวลาช่วง ระหว่าง 10 โมงถึงบ่าย 2นี่แหละ ให้ขึ้นมาหาอาตมานะหมายถึงมาหาผมนี่แหละมาฝึกนั่งสมาธิกันนะ เขาบอกจะหายเหรอ ผมบอกว่าเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ ตอนเนี้ยที่กุฏิผมข้างบนเขาเนี่ย ที่หน้ากุฏิ จะมีกระถางต้นไม้อันเล็กอันหนึ่งเป็นไม้ที่ผมพยายามจะดัดให้มันเป็นตัวอะไรตัวอะไรเนี่ยสูงประมาณศอกหนึ่งนะ หมายถึงทั้งกระถางทั้งต้นไม้นะ เรารีบไปเอากระถางนี้มาให้ที เขาก็ กราบ3 ทีกระโดดปึ้งลงกุฏิแล้วก็วิ่งขึ้นเขาไปเลย วิ่งขึ้นไปเสร็จปั๊บก็วิ่งกลับลงมาเอากระถางมาให้ผมได้เรียบร้อยอย่างรวดเร็วเลยไม่ถึง10 นาทีมาละ พอลงมาถึงปุ๊บผมก็บอกว่าไม่ใช่กระถางนี้ กระถางที่เป็นไม้ดัดสีฟ้าอยู่หน้ากุฏิ เขาก็วิ่งขึ้นไปใหม่อีกรอบ วิ่งขึ้นไปเสร็จปั๊บก็วิ่งกลับลงมา ภายใน10 นาทีอีกเช่นกัน ลงมาเสร็จปั๊บรอบนี้นี่ลงมาถึงหอบแหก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  นั่งเอาต้นไม้ให้ผมผมว่าโอ้ขอบใจมากก็เอาต้นไม้วางไว้ข้างหลัง ก็ถามเขาบอกว่าเป็นยังไงบ้างล่ะตอนนี้ เขาบอกอย่าเพิ่งคุยครับหายใจก่อนเขาก็นั่งหายใจไป สักพักเดียว เขาก็หายเหนื่อยก็เย็นลง ผีออกเลยครับเรียบร้อย ไม่มีผีแล้ว ผมถามเขาบอกว่าเป็นยังไงบ้างล่ะก็บอกโอ้มันออกไปแล้วมันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ ขอบคุณมากครับหลวงพ่อ หลวงพ่อจับออกไปเลยอย่าให้มันมาหาผมอีกนะไปเลยไปได้แล้วดีแล้ว แล้วก็กราบไปอีกแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวผม จะมาหาหลวงพ่อนั่งสมาธินะครับแล้วก็กราบไปอีก แล้วก็ไปสตาร์ทรถแล้วก็ จะกราบลงบนเบาะที่มอเตอร์ไซค์เขาอะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากวัดไป พ่อเขาก็ขยับเข้ามาหาผมแล้วบอกว่า ยังไงครับหลวงพ่อเอาผีออกไปได้เหรอ ผมบอกว่า ผมไม่ใช่หมอผีนะผมเป็นพระ กำลังนั่งสมาธิอยู่แต่ว่า คนที่สติ มันเตลิดน่ะควรที่จะฝึกสมาธิก็จะดีขึ้น เอาเลยครับหลวงพ่อ ตาสมว่าอย่างนี้นะครับผมก็บอกว่าตาสม ทีหลังทีหน้านะถ้าจะมีอะไรเนี่ยมาบอกกันก่อนนะอย่า พุ่งเข้ามาหาแบบนี้นะตกใจเหมือนกันนะ เขาก็กราบไปแล้วก็กลับออกไป ก็เป็นอันว่าได้เรื่องอีกหนึ่งเรื่องขึ้นมาแล้วละสิ เพราะว่าหลวงพ่อเกียรติเนี่ย ปราบผีได้อยู่เลย ผีเหนื่อยแฮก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 เลย นี่เป็นวิธีปราบผีอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำได้ที่วัดแห่งนี้นะครับ เอาละครับสำหรับเรื่องปราบผีครั้งที่ 1ขอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ